สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวให้แลปลูกผักคะน้าแบบมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ผมใช้แทนไนโตรเจน ก็ปลูกด้วยใบกล้วยข้างใน ก็รู้สึกว่ารากผักมันจะออกมากินธาตุอาหารได้ยาวนี่ แต่ว่ารากมันเล็กมาก มันก็ขาดไปแล้ว มันแลไม่เห็นภาพข้างใน แต่จริงๆ มันมีใบกล้วยอยู่ข้างใน ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆ แล รากมันจะยาวออกมาข้างนอกแล้ว แต่ว่าพอดึงรากมันขาด มันก็เห็นไม่ชัด แต่ว่าให้แลข้างใน มีใบกล้วยอยู่ข้างใน ตอนใส่ไปใบกล้วยยังเป็นสีเขียว เดี๋ยวไปทางโน้นว่านะ ก็ใส่ใบกล้วยไปเป็นจำนวนมากเลย อันนี้ทดลองแลว่าได้ผลจริงไหม ผมนึกว่าไนโตรเจนมันอยู่ที่ใบกล้วยมาก ผมนึกว่ามันจะระเหยออกมา ก็รากพืชได้กิน ก็ถือว่าใส่จำนวนมากพอประมาณ ขนาดเหลนนะ ผมก็ทดลองเพื่อว่าเอาไนโตรเจนจากใบกล้วย แต่ว่าผมก็สันนิษฐานเอาว่ามันมีไนโตรเจน ใบกล้วยจำนวนมากนะครับ ใบกล้วยจำนวนมาก อ้าว มีไม่มากแล้วข้างใน ผมจะขุดเป็นหลุม อันนี้ก็ปลูกกินในครัวเรือนนะครับ ก็ถือว่าลำต้นใช้ได้นะครับนะ นี่ก็ประมาณกอยสามต้น ถ้าเราเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์จริงก็คือมันจะสวยกว่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆ กดติดตามนะครับ ก็มาแลเพิ่มเติมการทดลองปลูกพืชผักของผม ก็มีหลายๆ สิ่งนะครับ ให้แลกัน เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มั่งนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับนะ สวัสดีครับ